ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Blox Fruits นะครับเนาะไม่ใช่เกม Blox Fruits นะครับน้องๆก็คือเกม Roblox นะครับเนาะอยู่กับ map Blox Fruits เนี่ยนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกคนเบื่อหรือเปล่านะครับเนาะที่แบบว่าเล่น Blox Fruits แบบเดิมๆนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นแบบไม่ได้เติมนะครับเนาะแล้วก็เล่นแบบไม่มีของ rare อะไรเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าเบื่อรหัสแบบนี้นะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มีข่าวดีสุดๆเลยนะครับเนาะที่แบบว่าจะมาบอกทุกคนนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนนะครับเนาะจะได้รหัสฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสฟรีๆนะครับเนาะก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแจกด้วยนะครับเนาะสำหรับรหัสนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ามีรหัสตัวเองนะครับเนาะก็คือรหัสไม่โหดเลยนะครับเนาะรหัสไก่ก้านะครับก็เดี๋ยวพี่จะสอนรับรหัสแล้วก็แจกรหัสเลยละกันนะครับน้องๆในคลิปเดียวกันเลยนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะมาสอนรับรหัสนะครับน้องๆก็นี่เลยนะครับเนาะจะเป็นประมาณเลยนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะอยู่กับเพจ Blox Fruits Zone นะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะวันนี้ก็คือเพจ Blox Fruits Zone นะครับเนาะมีการเปิดฉลองเพจนะครับเนาะที่แบบว่าสร้างใหม่นะครับน้องๆแล้วก็มีการแจกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็มีการเล่นกิจกรรมนะครับเนาะร่วมเล่นกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะมีการแจกผลเสือนะครับเนาะแจกผลโมจินะครับน้องๆกติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะสำหรับกติกาก็มีตามนี้นะครับน้องๆก็คือจะมีการแจกผลเสือนะครับเนาะแล้วก็แจกผลโมจินะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเพจนี้นะครับเนาะพี่เคยสุ่มไปแล้วนะครับเนาะเราก็ได้มาจริง ๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะสุ่มอีกหนึ่งทีแล้วก็จะแจกให้เลยละกันนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะก่อนอื่นเราต้องทำความรู้จักก่อนนะครับว่าเราจะได้ของฟรีๆยังไงนะครับก็คือกดถูกใจนะครับน้องๆก็มากดถูกใจตรงนี้ก่อนนะครับเนาะตามกติกาที่เขาบอกเลยนะครับเนาะหรือว่ากดติดตามนั่นเองครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็สามารถมากดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะพี่ก็กดไปแล้วนะครับเนาะเพราะว่าเพจดีพี่กดติดตามเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะแล้วก็เขาบอกนะครับเนาะว่ากดหัวใจทุกโพสต์นะครับเนาะก็สามารถกดหัวใจแบบนี้ได้นะครับน้องๆก็กดไปเลยทุกโพสต์นะครับเนาะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับน้องๆก็กดให้ทั้งหมดเลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็กดไปทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็รูปหัวใจแบบนี้นะครับเนาะก็กระทืบไลค์กระทืบรัวมาเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะแชร์นะครับน้องๆก็คือสำหรับข้อที่3นะครับเนาะก็เป็นการแชร์นะครับน้องๆแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องๆแชร์ไปหน้าเฟซตัวเองยังไม่พอนะครับแล้วก็แชร์ไปในกลุ่ม Blox Fruits นะครับเนาะให้ครบ5กลุ่มนะครับเนาะก็จะมีตามนี้นะครับเนาะก็แชร์ไปเฟซตัวเองนะครับเนาะแล้วก็แชร์ไปกลุ่มนะครับน้องๆ5กลุ่มแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นกลุ่ม Blox Fruits นะครับเนาะซื้อขาย Blox Fruits นะครับเนาะหรือว่าซื้อขาย ID ซื้อขายผลอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็แชร์ไปได้เลยนะครับน้องๆเพียงเท่านี้นะครับเนาะก็แคปตอนที่เราแชร์ด้วยนะครับเนาะอย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะเมื่อเราแชร์ไปแล้วก็แคปด้วยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็กติกาก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแคปที่เราแชร์มาคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้เราก็มีสิทธิ์ได้รับผลเสือและผลโมจิแบบฟรีๆแล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแล้วก็มีคนทำมาเยอะมากๆแล้วนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็รีบหน่อยละกันนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็รีบกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะตอนนี้นะครับมีคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆนะครับเนาะก็เลื่อนดูนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะมีคนแชร์ไปเยอะมากๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็รีบหน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะวันที่ 12 นี้นะครับเนาะเดือนนี้เลยนะครับจะมีการประกาศผลนะครับเนาะใครที่แบบว่ายังไม่ได้แชร์นะครับเนาะก็รีบไปแชร์ได้แล้วนะครับก่อนที่เขาจะประกาศผลวันที่ 12 เดือนนี้นะครับวงน้องเราก็นี่เลยนะครับเนาะพี่จะสอนรับเครดิตเลยแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็พี่จะไปสุ่มรหัสแจกด้วยนะครับเนาะก่อนอื่นให้เรามา copy ตรงนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็เป็นโค้ดนะครับเนาะเป็นโค้ดเครดิตนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะย้ำนะครับว่าใส่ได้ทุกคนยกนะครับเนาะเรียกได้ว่ายกเซิร์ฟดีกว่านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะ copy ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับวงน้องเราก็คลิกเข้าเว็บมาได้เลยนะครับเนาะก็กิจกรรมนะครับเนาะจะเล่นอยู่ในเว็บนะครับเนาะแต่เรา copy โค้ดนะครับเนาะอยู่ในเพจนะครับวงน้องหรือว่าหน้าเพจนะครับเนาะแล้วก็เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วนะครับเนาะจะเจอหน้าตาเพจแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีไอดีไก่ตั้นนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะมีดาบคู่ด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีดาบโอเด้งอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหมัดครบนะครับเนาะแล้วก็มีผลถาวรด้วยนะครับเนาะมีผลมังกรมีผลเสือผลพาอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ให้เรานะครับเนาะขั้นแรกนะครับถ้าอยากเล่นนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีงบนะครับเนาะไม่มากนะครับหรือว่าสายฟรีก็สามารถเล่นได้นะครับเนาะก็คือเพราะว่าเขาแจกเครดิตให้ฟรีๆนะครับเนาะให้เรานะครับมาสร้างบัญชีก่อนนะครับเนาะหรือว่าให้เรามาสมัครสมาชิกตรงนี้ได้ก่อนนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะการสมัครสมาชิกก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะเพียงแค่เรานะครับก็คือพิมพ์ชื่อนะครับเนาะด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับเนาะหรือว่า choice ที่ 2 ก็พิมพ์รหัสนะครับเนาะแล้วก็ choice ที่3นะครับเนาะก็เป็นการยืนยันรหัสประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับเนาะแล้วเขาก็จะมีการยืนยันตัวตนแบบนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ใช่ AI นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็คือสำคัญมากๆนะครับเนาะพี่บอกเลยว่าไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนเพราะว่านะครับเนาะก็คือจะมีการยืนยันขั้นตอนอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากสุ่มนะครับเนาะแล้วไม่โดนโกงก็คือเพจนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะเราก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะเราก็สามารถกดยืนยันตรงนี้ไปได้เลยนะครับเนาะเมื่อกดยืนยันมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็กดสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นการกดสมาชิกนะครับเนาะหรือว่าเป็นการสมัครสมาชิกนะครับเนาะเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับเนาะเราก็เราไปสุ่มได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับเนาะเราจะได้หน้าตาโปรไฟล์มาประมาณนี้นะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะเราก็ให้เรานะครับเนาะกลับไปหน้าแรกได้เลยนะครับน้องๆก็คือนี่นะครับเนาะเมื่อกลับมาหน้าแรกเสร็จแล้วนะครับเนาะแล้วให้เรานะครับจิ้มเข้าไปนะครับน้องๆ3ขีดด้านบนเมนูนะครับเนาะเราก็นี่เลยนะครับเนาะคำว่าเติมเงินนะครับน้องๆให้จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับเนาะเมื่อ เข้ามาแล้วนะครับเนาะจะมีทางด้านของการเติมเงินนะครับเนาะหรือว่าเติมเครดิตนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นการเติมโค้ดนะครับเนาะก็เลยแบบว่าใครที่อยากได้เครดิตฟรีๆนะครับเนาะก็คือ Copy จากหน้าเพจนะครับเนาะแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเป็นการเติมโค้ดนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของโค้ดหน้าเพจเมื่อกี้นะครับเนาะย้ำว่าโค้ดนี้นะครับเนาะหรือว่าเครดิตตัวนี้นะครับใส่ได้ทุกคนนะครับเนาะก็กดใช้ไปได้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็ได้มา9เครดิตนะครับเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเราก็สามารถไปสุ่มรหัสไก่ตันได้นะครับเนาะที่แบบว่าโหดอยู่นะครับน้องๆสำหรับรหัสไก่ตันนะครับเนาะเพราะว่ามีหมัดครบนะครับเนาะแล้วก็มีดาบคู่ด้วยอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเนาะเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเริ่มต้นอยู่ที่9บาทเท่านั้นนะครับเนาะหรือว่า9เครดิตเท่านั้นนะครับน้องๆนี่นะครับเนาะก็มีกีตาร์นะครับน้องๆแล้วก็หมัดครบนะครับเนาะมีการสุ่มผลด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแต่ถ้าสำหรับพี่นะครับเนาะก็คือพี่จะสุ่มให้ดูนะครับเนาะเราก็จะมาสุ่มแจกเลยนะครับเนาะก่อนอื่นพี่ขอเติมเงินก่อนละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเติมเงินไม่เป็นนะครับเนาะหรือว่าทำซองอังเปาไม่เป็นนะครับเนาะเพจเขามีบอกวิธีนะครับเนาะสามารถดูได้นะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็เติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือพี่เติม100นะครับเนาะแต่ได้คูณ2มาเลยนะครับน้องๆได้200เลยนะครับเนาะก็อย่างที่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเติม100นะครับเนาะถ้าเติม100ขึ้นไปนะครับจะได้คูณ2นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับน้องๆโอ้โหครั้งแรกมาก็เกลือเลยนะครับเนาะอุตส่าห์เจ้าที่เผลอนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสุ่มครั้งที่2แล้วกันนะครับเนาะมาดูนะครับว่าครั้งที่2พี่จะได้หรือเปล่านะครับเนาะนี่เลยนะครับน้องๆก็มีผลเสือถาวรนะครับเนาะที่แบบว่าแพงที่สุดในเกมแล้วนะครับเนาะโอ้โหเกลือมาอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเกลือ2ครั้งแล้วนะครับเนาะมาเดี๋ยวเราจะสุ่มอีกทีนึงแล้วกันนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าครั้งนี้ต้องได้แล้วนะครับเนาะเพราะว่าเกลือมา2ครั้งแล้วนะครับเนาะจัดอีกเลยแล้วกันนะครับน้องๆสุ่มตัวนี้เลยกันโอ้โหเกลือมาอีกแล้วนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า9บาทนะครับน้องๆก็ถือว่าไม่แพงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็9เครดิตเท่านั้นนะครับน้องๆมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอ้โหยังไม่ออกนะครับน้องๆยังเกลืออยู่นะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับเนาะครั้งนี้พี่ต้องได้แล้วนะครับก็จัดไปเลยนะครับเนาะก็คือผลโมจินะครับเนาะได้หรือเปล่านะครับน้องๆสำหรับผลโมจินะครับเนาะครั้งนี้ต้องได้แล้วนะครับเนาะโอ้โหยังไม่ได้นะครับน้องๆก็คือเกลือมาอีกแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนแนวแล้วกันนะครับเนาะมาไปสุ่มรหัสแจก FC แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นรหัสไก่ตันแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่จะสุ่มตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นดาบคู่โอเด้งนะครับเนาะแล้วก็มีหมัดครบนะครับเนาะมีผลโมจิตื่นด้วยนะครับน้องๆก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับเนาะมาเดี๋ยวพี่จะเริ่มสุ่มแล้วกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับต้องได้แล้วนะครับเนาะสำหรับครั้งนี้นะครับน้องๆจัดไปเลยแล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะสุ่มมาแล้วโอ้โหได้แล้วนะครับน้องๆก็คือได้มาแล้วนะครับเนาะในส่วนของรหัสไก่ต้านะครับน้องๆก็ถือว่าออกไม่ได้ยากนะครับน้องก็ถือว่าออกง่ายมากๆนะครับเนาะแถมเรายังได้รหัสไก่ต้านะครับเนาะดาบคู่โอแดงนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของผลโมจิตื่นด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับเนาะเราก็เมื่อเราได้นะครับเนาะเราสามารถเข้ามาหน้าโปรไฟล์แล้วก็ ได้รับรหัสตรงนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็เป็นรหัสแบบนี้นะครับน้องก็สามารถเซฟไว้แล้วก็ไปเปลี่ยนรหัสได้เลยนะครับน้องมาเราไปเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องโอ้โหพี่ได้มาจริง ๆด้วยนะครับวงน้องนี่นะครับน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับน้องมีโมจิตื่นนะครับวงน้องนี่นะครับน้องก็เป็นผลโมจิตื่นประมาณนี้นะครับน้องเราก็มีเงินนะครับวงน้อง14ล้านเลยนะครับน้องเราก็จะมีทางด้านของเลเวลนะครับน้องตันเลยนะครับวงน้องเราก็มีหมัดครบนะครับน้องมีดาบคู่นะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องถ้าคนไหนอยากได้นะครับลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนะครับน้องก็ฝากเข้าไปกดด้วยละกันนะครับน้องถ้าคนไหนอยากได้แบบนี้นะครับน้องมีงบประมาณ 50 บาทก็ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยครับน้องใครที่แบบว่าถือเงิน 50 บาทมาแลกกับรหัสแบบนี้นะครับน้องก็คุ้มแน่นอนนะครับน้องไม่โกงไม่เกรียนด้วยนะครับวงน้องก็ปลอดภัยด้วยนะครับน้องก็จะเป็นประมาณเลยครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับน้องในส่วนของรหัสตัวนี้ครับพี่ก็จะมีการแจกให้ FC ด้วยนะครับน้องก็คือรหัสตัวนี้แจกเลยนะครับน้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับน้องแล้วก็แชร์ไปหน้าเฟซตัวเองนะครับน้องแล้วกลับมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องเดี๋ยวพี่ทำการแจกรหัสฟรีๆแบบนี้ให้เลยนะครับน้องก็เป็นรหัสตัวนี้เลยนะครับวงน้องพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับอย่าว่าพี่ไม่บอกแล้วกันนะครับน้องแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องถ้าคนไหนสนใจอยากเล่นเว็บนะครับน้องหรือว่าอยากสุ่มแบบพี่นะครับน้องลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับน้องสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย